Okay, let's go.
แปลว่าก้าวจะมาเช็คแบบนี้ไหม เป็นบาร์เทนเดอร์
ลุงตามแอบ
กลับเลย
และตอนนี้นะคะก็พร้อมเสิร์ฟให้ทุกท่านได้ลองชิมกันแล้วนะคะในใครอยากจะชิมขออนุญาตยกมือหน่อยได้ไหมคะ โอเค เดี๋ยวให้น้องไปเสิร์ฟให้นะคะก่อนจะชิมขออนุญาตขอเสียงปรบมืออีกหนึ่งครั้งได้ไหมคะคุณโยค่ะ ว้าวลีลาเด็ดลีลาดีไม่เนื้อก็อร่อยด้วยใช่ไหมคะ Everyone, I have one question. ทุกคนคะมีหนึ่งคำถามน้องเก้าหล่อไหมคะ หล่อมากไหมคะ ว้าวอาจารย์อื่นเลยค่ะสวัสดีค่ะ โอเคทักทายยกมือทักทายน้องเก้าค่ะก่อนที่พี่มารีจะให้น้องเก้าเนี่ยพูดอะไรนะคะขออนุญาตถามก่อนเมื่อสักครู่นี้น้องเก้ามาจากที่ไหนเอ่ย
ไม่ถึงผมมาจากที่ไหน มาจากพะเยาครับ
มาจากพะเยา เราบอกพี่นึกว่ามาจากสวรรค์ หล่อมาก อ่ะเพราะฉะนั้นก่อนอื่นเลยเดี๋ยวขออนุญาตให้น้องเก้านะคะ แนะนำตัวเองให้กับทุกๆคนณที่นี้ได้รู้จักกันหน่อยละกันค่ะ
เก้านพเก้านะครับ เรียกพี่เก้าน้องเก้าก็ได้
จะเรียกอะไรก็ได้แต่แค่ขอเป็นหนึ่งในใจเธอ
ยินดีครับ
เออ อ่ะโอเคนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับในช่วงนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยทุกคนค่ะน้องเก้าเนี่ยมองเข้ามาคือรู้สึกแบบรู้สึกไบรท์มากเลยเนาะใช่ไหมคะ ผิวขาวกระจ่างใสมากเลยใช่ไหมคะ งั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาถามเคล็ดลับการดูแลผิวหน่อยละกันนี่ เรามีวิธีแบบ ถ้าเกิดพี่มารีไม่ได้ถามเป็นเกี่ยวกับเรื่องการทาบำรุงต่างๆแล้วกัน เกี่ยวกับเป็นแบบการดูแลจากภายในเรามีวิธีดูแลกันยังไงบ้างเอ่ย
ก็มีการ ดูแลสุขภาพตัวเองครับ จากภายในภายนอกภายนอกสู่ภายในอะไรอย่างเงี้ยก็แบบทำ อย่างเป็นช่วงตัด ทำลาย ต้องทำ กาย การพักผ่อนที่เพียงพออะไรเงี้ยเลือกทานอาหารที่ ได้กับ ก็
ก็จะเป็น น้ำเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะเยอะๆด้วยเนาะ แต่ว่างั้นขออนุญาตถามหน่อยน้องเก้ารู้จักผลิตภัณฑ์จากNUUiด้วยไหมคะ
รู้จัก ก็ ที่เชิญ เป็นคนที่แบบว่าแนะนำ รู้จักแบรนด์นี้เพราะเป็น ได้บอกว่าเป็นแบรนด์สุขภาพที่แบบว่าดูแลสุขภาพประชาชนที่แบบดูแลเรื่องแบบว่าจาก ก็เห็นแบบว่าเขาแบบมี ผลิตภัณฑ์หลายตัวมากๆมันจะเป็นแบบว่าไฟเบอร์ โปรตีนอะไรอย่างเงี้ยคอลลาเจนไม่แน่ใจ
อ่า ถามเลยดีกว่าว่าน้องก้าวอ่ะถ้าเกิดอ่านมองมาเตะตาถ้าเกิดไฟเบอร์เนี่ยเราจะวางอยู่ฝั่งซ้ายทั้งหมดเลยจะมีเป็นกล่องเขียวกล่องม่วงกล่องเหลืองกล่องแดงและกล่องสีน้ำตาลไม่แน่ใจว่าเท่าที่น้องก้าวพอชิมชอบเป็นรสชาติไหนมากที่สุด อ๋อเป็นโปรตีนถ้าโปรตีนจะอยู่ฝั่งขวาฝั่งขวา โปรตีนเคยทานโปรตีน อ๋อ
ก็เลยแบบว่าไม่อยาก
เบื้องหลัง
งั้นแสดงว่าน้องก้าวเขากล้ามแน่นด้วยใช่ไหมคะ ไม่รู้ถ้าไม่รู้ทำยังไงเราถึงจะรู้อะคะทุกคนคะ โชว์กล้ามได้ไหมคะน้องก้าว
ที่ไหนนะ ถ้าอยากจะให้โชว์ต้องมีพิเศษนิดนึง ต้องไอ้กล้ามอยู่ที่กล่องอะไร
ได้ไหมคะท่านผู้บริหารคะ ท่านผู้บริหารค่ะได้ไหมคะ ทุกคนคะอยากเห็นรูปน้องก้าวไปอยู่บนกล่องหNUUiไหมคะ ถ้าอยากมากขอเรียกขอเสียงกรี๊ดดังๆให้ท่านผู้บริหารหน่อย คุณนุ้ยค่ะเป็นการกดดันคุณนุ้ยเบาๆนะคะ โอเคอ่ะก็อันนี้เป็นตัวโปรตีนเนาะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตัวโปรตีนจากNUUiเนี่ยเราได้รับรางวัลการันตีความอร่อยด้วยนะน้องก้าวนะได้รับจากประเทศเบลเยียมด้วย
อร่อยมากเลย
ที่อร่อยนี่หมายถึงผลิตภัณฑ์จากNUUiหรือหมายถึงตัวเราเอง
ก็ทั้งสองอย่าง แต่ถ้าจะแบบว่าการันตีความอร่อย
โอเคก็อร่อยทั้งสองอย่างเนาะ
เหนื่อย
อร่อยทั้งสองอย่างอร่อยทั้งสองอย่างทั้งตัวเราด้วย โอเคอ่ะเพราะฉะนั้นแต่จริงๆพี่มารีมีเป็นคำถามอื่นๆบ้างละกันที่ไม่เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นี่จริงๆแล้วเนี่ยเรามีเป็นแฟนๆจากต่างประเทศมาก็เยอะนะทั้งจากประเทศไทยทั้งจากต่างประเทศคือเดี๋ยวเราจะมีแบบ go inter อะไรอย่างนี้ด้วยไหมคะ
โกอินเตอร์เนี่ยจริงๆมันมีเป็นโปรเจกต์ที่ตอนนี้ยังเป็นความลับอยู่ แล้วเดี๋ยวแบบว่า ไม่มาอะไรไม่ได้คนไหนจะมีตอนไหนก็ค่อยๆเปิดมาแล้วกันแต่ส่วนใหญ่เนี่ย ไปต่างประเทศก็จะเป็นแบบกับพี่น้องแฟนคลับที่เป็นแบบแฟนมีตเล็กๆบ้าง ตามต่างประเทศแล้วก็มีแบบไป เที่ยว บ่อยครับค่อนข้างแบบ ปีหนึ่งประมาณ 2-3 ครั้งได้
เพราะฉะนั้น
ทางคนแถวนี้ก็ได้ครับส่วนใหญ่ก็เนี่ยแหละร่วมอยู่ข้างหลัง อยากไปอุดหนุนนะฮะ ได้ครับ
ได้เลย และยิ่งถ้าเกิดว่าได้ทางหนุ่ยเป็นผู้สนับสนุนจะยิ่งดีด้วยใช่ไหมคะ
แน่นอนอยู่แล้ว
งั้นหมายความว่าจริงๆแล้วน้องเก้าเองก็ต้องลองเป็นรสชาติอื่นๆเพิ่มเติมด้วยนะ อย่างเมื่อกี้เมื่อสักครู่นี้พี่มารีก็พูดถึงถ้าเกิดเป็นการดูแลผิวเนี่ยจริงๆแล้วก็สามารถดื่มเป็นตัวคอลลาเจนได้ แล้วเก้าเคยดื่มตัวคอลลาเจนด้วยไหมคะ
คอลลาเจนยังไม่เคยลอง เดี๋ยววันนี้เนี่ยก็จะ ขอเหมือนกัน
ถ้าลองแล้วก็จะยิ่งหล่อกว่านี้ทุกคนไหวไหมคะถ้าเขาหล่อกว่านี้ ไหวไหมไม่ไหวแล้วแค่นี้ก็หล่อใจจะขาดแล้วเนาะ <laughs> แต่ได้จะได้แบบผิวพรรณเปล่งปลั่งมากยิ่งขึ้นกว่านี้นะคะ
ดูแลตัวเองมากๆเลยครับ ก็อยากให้ทุกคนสุขภาพดีครับ
อ่ะโอเค เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะผิวใสนะคะให้ พอจะสุสีได้บ้าง <laughs> นะคะก็สามารถมาทานหลุยคอลลาเจนได้นะคะ มีหลุยคอลลาเจนเนาะมีหลุยไฟเบอร์ แล้วก็รวมถึงที่น้องเก้าดื่มนะคะ ก็คือจะเป็นตัวหลุยโปรตีน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยจะเป็น plant-based protein ด้วย เพราะฉะนั้นยกตัวอย่างเผื่อใครแบบทานเจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถทานได้
ใช่ จำได้
โอเคอ่ะเพราะฉะนั้นนะคะเผื่อที่ทุกคนในที่นี้อยากจะติดตามแล้วกันว่าเดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยเราจะมีเป็นโปรเจกต์อะไรอีกบ้างหรือเปล่า มีอะไรให้ติดตามกันบ้างหรือเปล่าเผื่อใครที่ยังไม่รู้แล้วกันแฟนๆส่วนใหญ่รู้อยู่แล้ว ใครที่ยังไม่รู้จริงๆสามารถติดตามหรือว่าดูผลงานนะคะของน้องเก้าเนี่ยได้ที่ไหนอะไรยังไงบ้างเอ่ย
เอาเป็นผลงานที่จะเร็วๆนี้แล้วกันนะก็จะมี โปรเจกต์ละครครับละครเรื่องใหม่ก็ใกล้แล้วนะ อดใจรออีกนิดนึงครับแต่ถ้าโปรเจกต์ที่อยากดูได้ดูวันนี้เลยเนี่ย อาจจะมี TikTok ครับ เพราะว่าวันนี้แอดมิน
ลงรูปหน่อยเถอะ ลงบ้าง
ก็ฝากด้วยครับถ้าใครอยากได้คอนเทนต์อะไรอะไรเงี้ยก็ลองเสนอแอดมินเขาลองกระซิบไปทางแอดมินเขาได้ เดี๋ยวผมรับฟังครับ เดี๋ยวผมรับฟังด้วย
งั้น TikTok ชื่อช่องอะไรนะคะ
มีช่องอะไรนะ เอาเป็นว่าหากันเอาเองครับ จำชื่อไม่ได้ว่าเป็นสมัครเขาแล้วมันจะเป็นแบบว่า ทางระบบเราใส่ตัวเลขเข้ามาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
โอเคเอาจริงเอาเป็นว่าแค่
ใช่ใช่ที่มันดัง
search ชื่อน้องเก้านพเก้าแค่นี้ขึ้นอย่างแน่นอนเนาะนะคะ เป็นแบบว่า famous person ขนาดนี้นะคะอ่ะเพราะฉะนั้นนะคะและนี่ก็คือน้องเก้านพเก้านั่นเองนะคะตอนนี้ขอเสียงอีกหนึ่งครั้งค่ะ
ไปนะคะ อ่ะพี่นุ้ยคะพูดถึงวัตถุประสงค์ของงาน นี่วัตถุประสงค์ของงานในวันนี้นิดนึงค่ะว่าหนูเวิลด์ค่ะมาออกบูธแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะวันนี้นะคะหนุ่ยเวิร์นะคะมาแนะนำผลิตภัณฑ์นะคะ ภายใต้แบรนด์ NUUi World นะคะ แบรนด์ของเรามีผลิตภัณฑ์มากมายนะคะ และมีนวัตกรรมใหม่ค่ะ ตอบโจทย์สำหรับคนที่รักสุขภาพและมีไลฟ์สไตล์เป็นของตัวเองค่ะ หนุ่ยนะคะ Begin Bone Live Bright ค่ะ
พี่นุ้ยคะแล้วพี่นุ้ยคะกิจกรรมในวันนี้เห็นบอกว่ามีแขกรับเชิญสุดพิเศษเป็นพระเอกหนุ่มสุดฮอตอย่างน้องเก้านพเก้ามาร่วมกิจกรรมรู้สึกยังไงบ้างคะ
ค่ะหนุ่ยรู้สึกนะคะ แบรนด์หนุ่ยนะคะ รู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากนะคะ แล้วก็ขอบพระคุณมากนะคะ ที่น้องเก้า
ขอบคุณครับ
นะคะ ค่ะ นุ้ยนะคะ น้องเก้าเนี่ยเป็น ตัวแทนของคนรุ่นใหม่นะคะ ที่รักสุขภาพนะคะแล้วก็มีไลฟ์สไตล์เป็นของตัวเองค่ะ
วันนี้พี่นุ้ยตื่นเต้นมากพี่เก้ารู้สึกยังไงดีกว่าวันนี้ตื่นเต้นไหมคะ
ผมก็ตื่นเต้นทุกครั้งเลยครับตื่นเต้นทุกครั้งเวลาออกงานแล้วแต่รู้สึกดีใจมากๆครับที่พี่นุ้ยเนี่ยเชิญผมมาในงานของหมีครับก็ อย่างที่พี่นุ้ยบอกแล้วครับว่าไลฟ์สไตล์สมัยเนี้ยคนแบบว่าหันมาดูแลตัวเองมากขึ้นแบบว่าใส่ใจการดูแลตัวเองมากขึ้นเนี้ยการเลือกทานอะไรเงี้ยก็มากขึ้นก็เป็นการตอบโจทย์มากๆผลิตภัณฑ์ที่พี่นุ้ยเนี่ยได้แนะนำกับทุกคนไปมันก็เป็นแบบว่า ผลิตภัณฑ์ที่สามารถแบบส่งเสริมสุขภาพของตัวเองจากภายในสู่ภายนอกมันเป็นอะไรที่ดีมากๆ
พี่เก้ามีเคล็ดลับการดูแลตัวเองยังไงให้ดูหล่อดูดีตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรียกว่าดูดีแล้วกันฮะ ก็ อาจจะเป็นแบบว่าการแบบว่าออกกำลังกายแล้วก็การเลือกทานอะไรที่มันแบบว่าเป็นสิ่งที่แบบ มันให้คุณค่ากับตัวเอง อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าผมเป็นคนที่แบบชอบดื่มน้ำเยอะมากๆอะไรเงี้ยก็คงแบบว่าเป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับจริงๆก็เป็นเคล็ดลับของคนทั่วๆไปของหลายๆคนอะไรเงี้ยผมก็นำมาเลือกใช้อะไร
พี่เก้าคะตอนนี้อัปเดตนิดนึงว่าผลงานยังไงบ้างคะ
ผลงานเหรอฮะเดี๋ยวอีกไม่นานเนี่ยตอนนี้ก็อยากให้ทุกคนอดใจรออีกนิดนึงโปรเจกต์ละครที่ผมกำลังจะได้เล่นอะไรอย่างเงี้ยก็ใกล้ใกล้เขาเรียกว่ายังไงใกล้คลอดแล้วอะไรเงี้ยอีก อึดใจเดียวครับเดี๋ยวจะมาเปรยให้ฟังเรื่อยๆแล้วผลงาน ทั่วๆไปเดี๋ยวผมก็จะมีแฟนซาว ใช่
พี่นุ้ยนะคะอยากให้พี่นุ้ยฝากผลิตภัณฑ์นิดนึงค่ะช่องทางต่างๆเป็นยังไงบ้าง
ค่ะผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ NUUi World นะคะฝากทุกคนด้วยนะคะ แล้วก็ช่องทางของเรานะคะ@นะคะ NUUi World ค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวทั้งคู่มองตรงก่อนนะคะ
ถ่ายรูปก่อนนะคะ